ความมักหักของแต่ละคนนั้นบ่คือกันดังนั้นเฮอยาเฝ้าเปตัาสินสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าโอ้ต้องเป็นแบบนั้นถึงจะดีต้องเป็นแบบนี้ถึงจะดีเพราะว่าแต่ละคนแนนอนนโยบายสภาพแวดล้อมอ้อมข้างหรือว่าสถานที่ที่เทาอยู่ยูเที่ยวไปเฮามาใส้ชีวิตหรือว่าไงว่าแม้แต่ละประเทศหมู่บ้บานกลุ่มคนกระแตกต่างกันการกินอยู่กระแตกต่างกันการนุ่งถือกระแตกต่างกันความคิดความผู้ความสามารถกระแตกต่างกัน ตอนั้นเขาจะเอาความเป็นตัวเองหรือจะเอาความมาตรฐานของตัวเองไปวัดหรือตัดสินสิ่งอื่นอน,นั้นก็โมเมนสิ่งที่จะให้ถ็งงดงามนั่นเองเนาะเพราะว่าอย่างมันอาจจะสั่งผลกระทบได้สมมติเขาอาจจะบอกว่าอุย้ยข่อยนี้มากดะมาแก่งเนาะไม่ต่ำมะคงแต่เมื่อเนื่องผู้อื่นไปกินพิซซ่าเบอร์เกอร์แล้วว่าเขาบบดีเขาบบคือโตเขาแตกต่างอันนั้นถือว่ามันเป็นแบบสิ่งที่อาจจะบ่งบอกถึงว่าถึงเขาจะมีความผู้การศึกษากับซอยบอวัวได้นั้นมันจะเขาคลายๆว่าเขาไปบูลลี่กับเจ้านั่นเองเนาะ สร้างจันสุดาอยากให้เบื้องด้วยหัวใจที่งดงามถึงจะแตกต่างกับเป็นหลายสีสันหลายไอเดียแม้แต่ดอกไม้อยู่ในสวนกันยังหลากหลายสีแล้วเขาจะไปบอกว่าต้องเป็นสีนี้ถึงจะดีจะต้องเป็นสีนี้ถึงจะดีคล้ายๆแบบไหนคือเขามากักกันแหละคือสมุจันสุดาเองเนี่ยจันสุดามักเยื้อมากเกงน้ำไม่แต่มาคกมักลาบมักก้อยแล้วจะไปบอกว่าโอ้ผู้อื่นมักสปากเกตตีมักเบอร์เกอร์มักแนวอาหารนั้นบทนั่น คือว่าโบโบโ,บโ,บโบคือเฮาละเจะบุหรี่นะั้นโมแมนเลยเนาะอันนั้นเป็นเพียงภายนอกนะั่นเองเนาะเป็นภายนอกการใช้ชีวิตจันทร์สุดาากให้เห็นถึงแกนกลางในหัวใจว่ามันสําคัญเท่าไหร่สิ่งที่เรา,มาหมักหักนั่นโบได้ไปส่งผลกระทบเดือดฮอนในกู้อื่นถ้าทานนั่นไปสร้างผลกระทบเดือดฮอนให้ผู้อื่นถือว่าสิ่งที่ทานนั่นมาค่ะอาจจะมีผลนยนาะ ระยะยาวหรือผลกระทบได้นั่นเองเนาะฉะนั้นสิ่งเที่ยวมักสิ่งเขาเป็ดเขาบัได้ไปสร้างความเสียหายเดือดท่อนเท่านี้จันสราว่ามันก็งดงามแล้วเนาะเพราะว่าอย่างพอพระ่า้าเมนูเจ้าจะบอกว่าเจ้าถือเจ้าดีแต่เจ้านั้นไปเหตุเหตุการเจ้านั้นเสียความหมุดซึกไปเดือดท่อนอันนั้นก็เพได้หมายความว่าเจ้าเป็นคนดีได้ถือว่าเจ้านี่ไปก้าวกายซิดและนาทีของคนอื่นไปก้าวกายซิดและนาทีการชสซีวิตของกระเจ้า สนั่นแปลว่าอย่างสะนั่นแปลว่าเขาต้องให้เกียรติให้การนับถือให้ความเคารพในความหมักหัดที่แตกต่างว่าถึงกระเจ้าจะแตกต่างแต่กระเจ้าบริสังความเด็ดท้อนหรือถาว่าก็จะแตกต่างแต่สิ่งนั้นมันสร้างคุณงามความดีแล้วก็สร้างพลังสร้างแห่งบันดาลใจมม่สามารถให้แต่โลกนี้เปลี่ยนงดงามแล้วก็ดีขึ้นจันทราว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ยกย่องสันั้นอยากให้เบื้องโลกด้วยความเปิดกว้างแล้วก็เบื้องด้วยความเข้าใจถ้าเจ้าเข้าใจในสิ่งสิ่งนี้มันจะได้ดหัวใจเจ้านั้นกว้างขึ้นแล้ดวดาางวยคมงงม คือจันทราวาละวะ่ทุกคนนี่เกิดมามันกระสัวขาวจากไปเมื่อหนึ่งก็ต้องจากไปฉันก็จะจากไปสั่งคุณงามความดีอย่างไวรสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นแกนแท้และกับคุณค่าในหัวใจต่างหากนั่นเอง